พูดมาก ข้าวโดนแอร์เย็นหมดแล้ว
คนนะคะที่กดติดตามมาดามมานะคะ มาดามจะกดติดตามกับทุกคนเลยนะคะ
ทุกคนนะคะที่กดติดตามมาดามมานะคะ มาดามจะกดติดตามกลับทุกคนเลยนะคะ
ตามกลับทุกคนเลยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาดามหมึกมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องทุกทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทางช่อง YouTube ของมาดามหมึกนะคะทุกเอ่อสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เอ่อก็เป็นการกักตัววันที่ห้านะคะของมาดามนะคะ กักตัวที่โรงแรม Thailandhotel นะคะสุขุมวิทห้าสิบเจ็ดนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ ก็ จะกลับมาเยี่ยมครอบครัวนะคะ ก็จะมาอยู่ประมาณสองเดือนนะคะ ก็กักตัวที่โรงแรม สิบห้าคืนสิบหกวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้านะคะ เป็นวันที่ห้า วันนี้ก็ตื่นสายนะคะ วันนี้ตื่นสายอาหารเช้าก็กินสาย พอดีเขามาส่งอาหารกลางวันไว้ ก็เลยอาหารกลางวันก็เลยเลทตอนนี้เวลาประมาณ ตอนนี้บ่ายสามก็เพิ่งจะกินอาหารกลางวัน เพิ่งจะกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวเรามากินด้วยกันค่ะ วันนี้โรงแรมมี ก็คืออ่าอันนี้เป็น มาดามจะเป็นเป็น สั่งนะคะ สั่งเป็นอาหารไทยนะคะมันจะมีช้อยให้เลือกเป็นอาหาร ไม่ใช่ อาหารฝรั่งหรือว่าอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเมนูให้เราเลือก อันนี้ก็เป็นที่มาดามเลือกนะคะ เพราะมาดามไม่ค่อยถนัดอาหารฝรั่งเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นข้าว ข้าวกับผัดหมู หัวหอม แล้วก็ ไข่ต้มเนี่ยค่ะ น่ากินไหม กินข้าวกลางวันกันหรือยังคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะ เดี๋ยววันนี้จะใส่จาน ใส่จานแล้วก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวสักพัก นี่บ่ายสามแล้ว เดี๋ยวสักพักเขาก็จะมีเป็นขนมหวาน เป็นของหวานมาเสิร์ฟนะคะ เขาก็จะมาแขวนไว้ที่หน้าประตูอะค่ะ แล้วเราก็จะเปิดประตูแล้วก็ไปหยิบเอานะคะ นี่คือ การกักตัว อู้ เยอะมาก กินหมดนี่ กิ่งกลับบ้านเด้อ เยอะจัง กินหมดไหม ตอบหมด <laughs> ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาสำหรับมาดาม เรื่องกิน อืม พอใส่จานแล้ว ข้าวบังกับข้าวหมดเลย อืม จริงๆแล้วมันน่ากินนะ แต่ไม่รู้มาดามจะจัด น่ากินหรือเปล่า อาหารไทยค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ เป็นยังไง เห็นเขาทำอย่างนี้ นี่ เห็นเห็นช่องที่เขาทำ ทำเอ่อเกี่ยวกับ การกินเขาทำแบบนี้ มา กินกันเลยจ้ะ อาหารที่นี่ก็อร่อยนะคะแต่ มาดามอยากกินส้มตำ อืม มามาพี่น้อง ไข่ต้ม ต้มเป็นยางมะตูม อืม ขวางซะเนาะ อืม อร่อยอยู่นะ เดี๋ยวไปดูน้ำปลาก่อนแป๊บนึง ได้น้ำปลาอีกสักนิดอร่อยนี่ ทีนี้แหละ เด็ด ขวดน้ำโรงแรม มาดามชอบน่ารักดี อืม ไข่ต้มขึ้นมา อืม ให้เยอะมากนะคะได้เยอะมาก อืม เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้มาดามได้เข้าเข้าไปดูในช่อง YouTube ของมาดามนะคะ ที่เอ่อมีคนคอมเมนต์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วก็ได้เข้าลองลองเช็คดู ไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหมือนของมาดามไหมนะคะ เอ่อ เพื่อนๆที่เข้ามากด ติดตามนะคะ กดคอมเมนต์และกดติดตามมาดามไว้นะคะ มาดามจะกดติดตามกับทุกคนเลยนะคะ อันนี้อันนี้ขอบอกมาดามจะกดติดตามกับทุกคน แต่เมื่อเช้านี้มาดามได้ลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ลองกดดูเพื่อนที่มาดามเคยติดตามไว้นะคะ เอ่อมัน พอพอกดเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง มันมันขึ้นเหมือนกับแบบว่าเรายังไม่ได้กดติดตาม ซึ่งมาดามก็ไม่เข้าใจว่าว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มันจะมันจะพอเรากดไปหน้าเพื่อนคนที่ เคยกดติดตามเราไว้ก่อนหน้านี้ แล้วมาดามก็กดติดตามกลับ แต่พอวันนี้เรากดไปที่หน้าเพื่อน เอ่อ คือโชว์มันจะโชว์ว่ายังไม่ได้เรายังไม่ได้กดติดตาม ซึ่งมาดามได้กดติดตามไปแล้ว นะคะ ก็คือมันอาจจะเด้งหรืออะไรอันนี้มาดามไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ ก็เมื่อเช้านี้ก็ทยอยทยอยกดกดติดตามกลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้มาดามไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไร เพราะว่ามาดามไม่ค่อยจะมีความรู้ ด้านนี้เท่าไหร่นะคะ ถ้าใครถ้าใครรู้หรือว่ามีประสบการณ์แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็จะแก้ไขยังไงอะไรยังไง แต่ตอนนี้ มีเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามากดติดตามแล้ว ติดตามกลับ แต่พอเข้าไปเช็คอีกทีนึงเป็นกลายเป็นว่า มันอาจจะเด้งหรืออะไรไม่ทราบเหมือนเรายังไม่ได้ไปกดติดตามอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดามก็ไล่กดติดตาม อีกรอบนึงแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ หรือถ้าใคร ใครตกหล่นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกมาดามมาได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยด้วยความผิดพลาดในครั้งนี้ อันนี้มาดามไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับระบบ แต่ว่าอันนี้คือสัญญาเลยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงคือถ้าใครกดติดตามมาดามมาเนี่ย มาดามจะกดติดตามกับทุกคนนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริง อันนี้สัญญาเลยนะคะ แต่บางทีอาจจะ เป็นความ เรียกว่าอะไรผิดพลาดของระบบหรืออันนี้อันนี้อะไรอ่ะมาดามไม่ทราบ แต่ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็ คอมเมนต์มามาบอกมาดามด้วยนะคะ มามาสอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาสอนสอนมาดามบ้างก็จะขอบคุณมากนะคะ ว่าว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้หรือว่าจะต้องแก้ไขยังไงอะไรยังไง มันอาจจะเป็นการเด้งหรืออะไรอันนี้ ถ้าถ้าถ้าคนมีประสบการณ์นะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกมาดามนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคนที่เข้าเข้ามากดติดตามมากด Subscribe มา มากดคอมเมนต์นะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็น กำลังใจนะคะ จะได้มี มีพลังสู้ต่อไป ทำช่องแล้วเงียบมันก็ บางครั้งมันก็รู้สึกท้อแท้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อนๆ อืม จากประสบการณ์จริง จากประสบการณ์จริงของมาต่อกันเลยค่ะ เมื่อกี้วิดีโอตัดไปเนาะ เดี๋ยวเอาเริ่มใหม่ ก็คือเมื่อกี้พูดถึงว่า จากกำลังจะพูดว่าจากประสบการณ์จริงของมาดามเนี่ยนะคะ ในการทำช่อง YouTube เนี่ย นะคะ ซึ่งอันนี้อันนี้มาดามพูดในส่วนของช่องของมาดามเนาะ มีความจำเป็นที่สุดนะคะ ในความรู้สึกของมาดามมีความ จำเป็นที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดในการที่เราจะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ต้องมีต้องมีเพื่อนนะคะ ต้องมีต้องสร้างมิตรภาพนะคะ ถ้าเกิดเราทำช่องขึ้นมา โดยที่เอ่อเราไม่ไป เอ่อติดต่อสื่อสาร หรือว่าไปคอมเมนต์ไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องอื่นเลย คือสร้างขึ้นมาแล้วคืออยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะคะ มันก็ค่อนข้างยากที่ช่องเราจะ จะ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 โตนะคะ มันก็จะโตช้ามากมากนะคะ จากประสบการณ์ซึ่งมาดามทำทำช่องมาก็เป็นปีสองปีแล้ว นะคะ แต่ก็ ก็จะเติบโตช้านะคะ หลังจากที่ได้ลองเปลี่ยนแปลงดูนะคะ ก็คือ เริ่มมีการ มีสัมพันธไมตรีนะคะ สร้างมิตรภาพกับช่องอื่นนะคะ กดคอมเมนต์ กดกดติดตามช่องอื่นนะคะ เราก็จะได้มิตรภาพกลับมานะคะ แล้วเราก็จะ ช่องเราก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะคะ จากการที่เราไปสัมพันธไมตรีกับช่องอื่น อันนี้มาดามการันตีได้เลยว่าเป็นเรื่องจริงนะคะสำหรับใครที่ คือแนะนำสำหรับจริงๆแล้วช่องมาดามก็ไม่ได้โตอะไร แต่คืออยากจะแนะนำตามประสบการณ์ความจริง ตอนนี้ก็ไม่ช่องก็ไม่ได้โตแต่อยาก อยากจะแนะนำนะคะ จากที่อ๋อที่เห็นคือ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรประมาณนี้จากจากช่องของตัวเอง ซึ่งเมื่อก่อนมาดามทำช่องขึ้นมา คือตั้งช่องขึ้นมาแล้วคืออยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ ลงโพสต์ YouTube โพสต์วิดีโอลงไปก็คือรอให้คนมาคอมเมนต์มากดติดตาม ซึ่ง ทุกวันนี้ช่อง YouTube อ่ะมันมีเยอะมากๆนะคะ มันมีเยอะมากๆทุกมี หลายคนมากมีคนผู้คนเยอะแยะที่เขามีช่อง YouTube แล้วก็โพสต์โพสต์วิดีโอลง YouTube เขามีทางเลือกเยอะแยะมากมาย ซึ่งถ้าวิดีโอของเรามันไม่ได้น่าสนใจอะไรมากมายแบบหวือหวาอะไรมากเนี่ย การที่ ช่องของเราอ่ะจะเติบโตเร็วอ่ะมันเป็นไปได้ยาก นะคะ ดังนั้น มาดามตั้งช่องขึ้นมาแล้วก็โพสต์วิดีโอแล้วก็อยู่อย่างนั้นไม่ไม่ค่อยได้ ไปกดคอมเมนต์ช่องใครไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือไปดูช่องอื่นนะคะดูก็คือดูผ่านๆดูไปเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ไปคอมเมนต์อะไรเขาไม่ได้ไปปฏิสัมพันธ์ทำไมตีอะไรกับเขาก็คือดูดูด้วยความเพลิดเพลินดูไปเรื่อยๆดูแล้วก็ไม่ได้กดอะไรไม่กดถูกใจไม่กดคอมเมนต์ก็คือดูไปเพลิดเพลิน ไปแบบเนี้ยก็คือมันก็ไม่มีการ ตอบกลับ มาที่ช่องของเรา ในเมื่อเราไม่ไม่ไปกดของเขามันก็มันก็ยากที่เขาจะมากดของเราเนาะ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงพอหลังจากมาดามเริ่มเริ่มสังเกตดู บางที มันก็เป็นการที่ดีที่เราจะ ไปปฏิสัมพันธ์กับช่องอื่น นะคะเพื่อที่ เขาจะได้เห็นเรา แล้วก็มันก็จะมีความรู้สึกดีๆสร้างมิตรภาพดีๆขึ้นมานะคะก็ติดตามมาติดตามกลับนะคะคอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมามันก็สามารถทำให้ ช่องของเรานะคะเติบโตขึ้นขึ้นได้อีกเป็นเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้เราช่องของเราเอ่อเริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะคะ อันนี้ก็ประสบการณ์จริงก็ขอแนะนำทุกคนนะคะแต่ในส่วนที่สำหรับใครที่ที่กดติดตามมาดามกลับมาแล้วแล้วไม่เห็นว่ามาดามกดกดติดตามกลับอันนี้มาดามขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดอะไรบางอย่างซึ่งมาดามก็ไม่แน่ไม่แน่ใจแต่มาดามสัญญาได้เลยว่า ทุกคนนะคะที่กดติดตามมาดามมานะคะ มาดามจะกดติดตามกลับทุกคนเลยนะคะ แต่อย่างกรณีวันนี้ที่มาดามลองเข้าไปเช็คดูอะมาดามได้กดติดตามกลับไปแล้วแต่มามาเช็คดูอีกทีอ่ะก็แปลกใจว่าทำไมมันเอ่อมันโชว์เหมือนกับว่าเรายังไม่ได้กดติดตามเขานะคะ มันเหมือนระบบมันเด้งหรืออะไรอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็คอมเมนต์มามาสอนมาดามหน่อยก็ได้นะคะจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อืม การที่เราทำช่องเนี่ยการที่เราทำ YouTube เนี่ย มันก็มีหลายเหตุผลนะคะทุกคน หวังว่า คิดว่าทุกคนก็คงเป็นเหมือนกันกับมาดาม มันมีหลายเหตุผลหนึ่ง เราอยากทำ เอ่อ บางทีเราเราไปที่นู่นมาที่นี่มาเอ่อเอ่อเกี่ยวกับบางทีช่องช่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย เราไปนู่นไปนี่มามันสวยเราก็อยากจะแชร์เราก็อยากจะโพสต์ประสบการณ์ของเรานะคะ ที่ที่เราได้ไปนะคะให้ให้ทุกคนได้เห็นนะคะมันเป็นความภูมิใจว่าโอ้เนี่ยฉันไปที่นี่มามันสวยนะมันเป็นแบบนี้แบบนั้นหรือว่าใครที่ทำช่องเกี่ยวกับ ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะทำเกษตรนะคะชีวิตเอ่อ ชีวิตบ้านๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของเราที่เราได้แชร์ประสบการณ์แชร์ไลฟ์สไตล์ของเรานะคะให้คนอื่นได้รู้บางคนเขาก็ไม่เคยเห็น นะคะสถานที่บางสถานที่บางคนก็ไม่เคยเห็นนะคะอย่างทานอาหารอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่เคยเห็นว่าโอ้อาหารแบบนี้แบบนี้นะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เราได้แชร์ลงสู่โซเชียลให้ให้ให้ แชร์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ บางคน บางคนนะคะอย่างเช่นมาดามอย่างเงี้ยอยู่ต่างประเทศ ห่างบ้าน ห่างพ่อแม่ห่างพี่ห่างน้องนะคะอยู่คนเดียว ก็ค่อนข้างจะเหงาแล้วก็คิดถึงบ้านนะคะก็ก็หาอะไรทำที่ที่ที่จะ หาอะไรทำก็คือแบบทำ YouTube ทำอะไรแล้วแต่แล้วแต่เราจะเลือกนะคะอย่างส่วนตัวมาดามก็คือมาดามก็มีเวลาว่างแล้วก็คิดถึงครอบครัวบ้างอะไรบ้าง ก็หาเวลาหาอะไรทำที่จะฆ่าเวลาไป นะคะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ถ้าช่องเราสามารถเติบโตขึ้นมาได้นะคะมีจำนวนผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีเวลาการรับชมนะคะตามกฎเกณฑ์ของ ของ YouTube นะคะเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รายได้ในตรงนี้นะคะก็สามารถทำรายได้ให้เราได้นะคะอันนี้ก็คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงทำช่องนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีเหตุผลอื่นๆก็อาจจะมีมีหลายเหตุผลนะคะแต่อันนี้เป็นเหตุผลหลักๆที่ ในส่วนตัวของมาดามก็คือประมาณนี้ นะคะ อืม กินค่ะกินไม่หมดแน่ๆแต่ถ้าเป็นส้มตำนะสู้ตาย อืม โหชิ้นใหญ่มาก มันจะมีงาด้วยนะทุกคน พูดมาก ข้าวโดนแอร์เย็นหมดแล้ว เขามีไมโครเวฟให้นะคะ ที่โรงแรมที่ในห้องเนี้ยเขาก็มีเอ่อไมโครเวฟให้ สำหรับไว้ให้ให้เราอุ่นอาหารอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้ อืม อร่อยค่ะทุกคน กินไม่หมดแน่เลย เมื่อตอนช่วงที่วิดีโอตัดไป ของว่างขนม เขาก็มากดกิ่งของว่างมา เขาก็จะใส่ถุงแบบเนี้ย แล้วก็มาห้อยไว้หน้าห้อง ก็จะเป็นขนมไทยๆอะค่ะ เป็นประมาณเนี้ย อันนี้เป็นขนมชั้นนะคะวันนี้ แต่ละวันมันก็จะ มาไม่เหมือนกัน แต่วันนี้เป็นขนมชั้นนี่ค่ะ ก็จะเป็น มีชื่อบอกนะคะ สำหรับต่างชาติถ้าเข้ามาอยู่ เขาก็จะสามารถอ่านตรงนี้ได้ ขนมชั้น อะไรประมาณเนี้ย ยังไง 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 อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับขนมนี้ให้ต่างชาติได้รู้ว่ามันคืออะไร แต่มาดามยังไม่กินหรอก กินไม่ไหวแล้วอิ่ม อืม ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆคนที่กดติดตามมาดามนะคะ มาดามสัญญาว่าใครที่กดติดตามมาดามมา มาดามติดตามกลับแน่นอนนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย